สวัสดีครับ สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทย เอฟ ซี ฝั่งลาว เอฟ ซี ที่ติดตามอาการของน้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้น้องน้ำได้อยู่โรงพยาบาลวัดไร่ขิงเด้อพี่น้องตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงครึ่งน้องน้ำสิเข้าห้องผ่าตัดอยู่ประมาณ แปดโมงครึ่งเนาะตอนนี้อยู่ในระหว่างงดข้าวงดอาหารงดน้ำเด้อพี่น้องเด้อให้น้ำเกลือรอเข้าห้องผ่าตัดและผ่าตัดมื้อนี้ของวันที่ยี่สิบแปด
อืมที่
ของเดือนสิงหา
ที่สักอะ
เฮ้ยยี่สิบเก้าเดือนสิงหาหกหกเนาะพี่น้องเนาะมาโรงพยาบาลแต่เมื่อวานนี้ตอนเที่ยงนะเข้าห้องมาตรวจเช็คสุขภาพหยอดม่านตาแล้วก็วัดความดัน
ตัวบ่าวว่าเนี่ย
ตรวจทุกอย่างว่าน้องเป็นไข้หรือว่าน้องบ่สบายหม้องใดถ้าน้องปกติน้องสิเข้าห้องผ่าตามมื้อนัดปกติเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้อยู่ในห้องพักรอเข้าห้องผ่าตัดพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ใจบุญที่มอบเงินบริจาคเข้ามาให้น้องน้ำเพื่อได้รับการผ่าตัดในมื้อนี้ถ้าบ่มี เอฟ ซี ใจบุญในมื้อนั้นอาจจะบ่มีโอกาสในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆสู้ๆน้องน้ำสู้ๆสู้ๆเนาะอ่ะเดี๋ยวบ่ไกลสิอัปเดตเหตุการณ์ให้เบิ่งตลอดเนาะถ่ายได้แต่หม้องถ่ายได้เด้อพี่น้องเด้อหม้องเพิ่นห้ามถ่ายเฮาก็ถ่ายบ่ได้เด้อพี่น้องเนาะอาจสิเป็นภาพนิ่งหรือว่าหลังจากออกจากห้องผ่าตัดแล้วก็จังสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้องใช้เวลาผ่าตัดอยู่ประมาณสองชั่วโมงเนาะเคสน้องสิใช้ดมยาสลบเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้อยู่ในการงดข้าวงดอาหารงดน้ำสู้ๆเด้อน้องเนาะสู้ๆขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณ
ไม่ใช่ เย็บ
เอฟ ซี ที่มอบดวงตาดวงใหม่ให้น้องน้ำเนาะไปเดี๋ยวบ่ไกลสิอัปเดตเหตุการณ์ให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ไปนะยกมือเดียวก็ได้
อืม
สู้ๆอ่ะสู้ๆสู้ๆอ่ะสู้ๆ ครับตอนนี้หมอเพิ่นกำลังสิเอาไปห้องพยาบาลห้องผ่าตัดเด้อพี่น้องเด้อ น้องน้ำกำลังสิไปห้องผ่าตัดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เนาะตอนนี้น้องน้ำได้เข้าห้องผ่าตัดแล้วเด้อพี่น้อง โดยให้แม่เพิ่นนำไปพี่น้อง เพิ่นให้แม่เพิ่นเข้าไปเป็นหมู่ แต่ข้างในได้เก็บภาพบรรยากาศบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เข้าไปแล้วพี่น้อง สิใช้เวลาการผ่าตัดอยู่ประมาณ สองชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวไก่ก็อยู่ หน้าห้องผ่าตัดตอนนี้แม่เข้าไปกับน้องน้ำ ก็ยังบ่ทันได้ออกมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณเข้าไปประมาณยี่สิบนาทีแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เห็นออกมาอยู่สงสัยน้องเพิ่นบ่ทันได้สลบเนาะต้องดมยาสลบอยู่สักพักหนึ่งถ้าน้องสลบแล้วแม่จั่งออกมาได้เพราะแม่แม่เป็นคนเข้าไปนำเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวไก่อยู่ชั้นสี่ของ โรงพยาบาล วัดไร่ขิงเนาะตอนนี้น้องน้ำเข้าไปห้องผ่าตัดแล้วจักพักหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว หมอเพิ่นแจ้งว่าผ่าผ่าตัดสิใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ่อสองเอ่อสองชั่วโมงเนาะขอโทษขออภัยแต่ให้แม่เข้าไปนำคนหนึ่งหลังจากน้องสลบแล้วแม่จั่งออกมาได้เนาะพี่น้องเนาะได้บ่าวไก่สิอัปเดตเหตุการณ์ให้เบิ่งตลอด
หนาวไหม พักมือเลยนะคะ
ครับตัวของเก่า
วัดเพื่อวัดความดันแล้วก็มันจะเป็น
ครับ
เองนะ
ครับผม ความดันเรื่อยๆเนาะครับ แล้วคนนี้แหละเนี่ยให้มันเศร้าอยู่ แต่ขั้นอะไรเอื่นพอเด้อเราจะมาเกาให้เด้อ รู้บ่ ไปเกาเองเด้อ รู้หนักบ่ รู้หนักบ่ เออเดี๋ยวรู้แล้วบอกพอเด้อ กล้องเนาะ ลืม บ่แห้ง
คอจั่งสิบ่แห้งเอาบ่ บ่เอา
บ่อยากกินข้าวก็บ่อยากกินน้ำ
ดูแลลูก ปวดเหี่ยวติบ่าวไก่ นี่แหละเนาะพี่น้องเอ๋ยคนที่เป็นพ่อคนที่เป็นแม่ เอ้า ซอยลูกซอยลูกบ่าวไก่เอ้ยอุ้ม
อย่าเก่งอย่าเก่ง
อ่ะ ระวังเด้อระวังเด้อสายสาย อันนี้เข้าห้องน้ำแม่นบ่
เปิดประตู อย่าเก่งอย่าเก่งบ่ต้องเก่งปล่อยตัวธรรมดา เปิดไฟเลย
โอ้
อยู่อยู่ซื่อ อยู่ซื่ออยู่ซื่อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปพอมือไหน ไปแล้วไปเลย ไปสู้สูงนี่มาแล้ว
โอ้สู้ๆน้องน้ำสู้ๆน้องน้ำสู้ๆ อันนี้แหละเนาะพี่น้องเอ๋ยนะฮะความที่ตัวเองเป็นพ่อ ตอนนี้บาโบเองก็อยู่ที่ชั้นแปดของโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์เด้อท่านผู้ชมเนี่ยมื้อนี้มาอัปเดตอาการของน้องน้ำท่านผู้ชมเอ๋ยนะฮะให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมเนี่ยเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นก็อ่าช่วยเหลือทางด้านเงินเนาะเพื่อให้น้องน้ำได้ผ่าตัดดวงตานะครับมื้อนี้ก็ถือว่าครบถึงเวลาแล้ววันที่ยี่สิบเก้าน้องน้ำก็ได้ผ่าตาเป็นที่เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องเอ๋ยถือว่า อ่าปลอดภัยเนาะพี่น้องปลอดภัยขอบพระคุณทุกท่านที่อ่าให้กำลังใจเนาะ
กินบ่ล่ะ กินน้ำแบบพอเด้อ น้ำน้ำตอนนี้น้องน้ำได้ออกจากห้องผ่าตัดแล้วเนาะพี่น้องหลังจากเข้าห้องผ่าตัดตั้งแต่แปดโมงครึ่ง จะก็รอหันรอนี่ประมาณเก้าโมงตอนนี้เวลา เกือบบ่ายโมงเนาะพี่น้องเนาะกำลังออกมาเมื่อกี้นี่ แต่ตอนออกจากห้องผ่าตัดก็ ขออนุญาตสงวนลิขสิทธิ์บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ให้ถ่ายตอนนี้น้องน้ำผ่าตัดถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นจั่งใดก็รอลุ้นอ่าเพิ่นสิปิดตาไว้ประมาณมื้อหนึ่งมื้ออื่นเพิ่นสิเปิดตาไว้ให้เนาะแต่ว่าน้องน้ำยังกินอิหยังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ยังกินข้าวบ่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดก็บ่ไกลสิอัปเดตมาให้เบิ่ง ตลอดตลอดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เอฟ ซี ที่ติดตามน้องน้ำหรือว่า ให้ความช่วยเหลือน้องน้ำก็ได้ บ่าวไก่มา ผ่าเลยเด้อพี่น้องเด้อมาผ่าตัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอาการของน้องน้ำเนาะตอนนี้ก็ปิดตาไว้สองข้างกะสิอิหยังก็ เพิ่นติดคลื่น หัวใจไว้ตลอดเด้อพี่น้องเนาะบ่อยากน้องน้ำเพิ่นเมื่อยออกมาก็หนาวสั่นเลยพี่น้องเอ้ย โตเก่งเบิดเลยพี่น้องบ่ไกลก็ตกใจเห็นลูกไกลจนแล่นใส่ลูกเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่ง เดี๋ยวบ่ไกลพาไปเบิ่งอ่าน้องน้ำทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเลย พาไปเบิ่งทางพุ่นเนาะ พาทุกคนเลยเบิ่งอาการลูกแล้ว ก็ ดมยาสลบอยู่ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงสามชั่วโมงเนาะ เฮ็ดเบิดสองข้าง เพิ่นก็ติดคลื่นหัวใจไว้ วัดความดันไว้ตลอดพี่น้อง ความดันของน้องน้ำ นี่พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ที่ติดตามอาการของน้องน้ำเนาะขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้น้องน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยน้องน้ำกับครอบครัว ทั้งครอบครัวน้องน้ำทั้งครอบครัวบ่าวไก่ ขอขอบคุณหลายๆต่อถือบ่ผิดพี่น้องเอ้ยทั้งครอบครัวบ่าวไก่และก็น้องน้ำขอขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยเหลือ มาเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้ เอฟ ซี บ่าวไก่คือสิมีโอกาสได้มาผ่าตัดอยู่วัดไร่ขิงแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แนะนำโรงพยาบาลมาให้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้น้องน้ำได้ผ่าตัดเสร็จสิ้นอันเป็นที่เรียบร้อยก็รอลุ้นแต่ว่าต้องเปิดแผลหรือว่าเปิดตาน้องน้ำพรุ่งนี้เนาะพี่น้องว่าสิมีอาการเป็นจั่งใด สิใส่แว่นได้หรือบ่ได้ใส่แว่นก็รอลุ้นตามหมอเพิ่นอธิบายให้เนาะได้ก็ขอบคุณหลายๆครับบ่ไกลก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่ อ่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะกด Subscribe และให้กำลังแรงใจ มักสองทางบ่าวไก่ได้เลยพี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
แม่เช็ดบีตาดีน แม่เช็ดบีตาดีนให้ อืม